สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ครับก็กำลังใช้โทรศัพท์ทำงานอยู่นะฮะอยู่ที่ไร่ด้วย
ก็อยากจะถามพี่กบนะคะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเห็นได้ข่าวว่าเกี่ยวกับออนไลน์ใช่ไหมคะ
ก็จริงๆเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็อยู่ในสวนนะที่นี่เป็นบ้านพักนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นบ้านพักเป็นที่พักนะเป็นบ้านนะบ้านในสวนนะครับพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้
อืม
ทีนี้ก็ เรามาอยู่ที่นี่จริงๆแล้วมาอยู่จริงๆเนี่ยปักหลักที่นี่อยู่3 ปีแล้วนะฮะแต่ว่า พี่กบเองก็หลังจาก ทำงานประจำแล้วครับก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก็ซื้อที่ดินนะที่เปล่าๆเลยที่นี่นะที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ที่เรา ซื้อเป็นอย่างนี้เลยนะเมื่อก่อนเป็นที่เปล่าๆเลยไม่มีต้นไม้เลยแม้แต่ต้นเดียวมีแต่หญ้านะ แล้วก็ได้ปลูกต้นไม้นะด้วยความเชื่อว่าเราไม่มีเวลามากพี่กบก็ค่อยๆปลูกต้นไม้ใหญ่นะปลูกต้นไม้ใหญ่ข้างหลังนั่น ซึ่งใช้เวลามานับตั้งแต่ซื้อแล้วก็ปลูกเลยอ่ะ ที่บนพื้นที่ตรงนี้ประมาณ10 กว่าไร่ครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้มาแล้วประมาณ18 ปีแล้วครับ แล้วทีนี้ก็ นะฮะพอทำงานประจำถึงจุดหนึ่งก็เกิดการเบื่อนะเบื่องานหมายความว่าอะไรครับคือมันจำเจครับพี่กบก็จำเจเวียนวันๆก็โอเคถามว่าเงินรายได้ก็มีนะครับอาชีพงานประจำก็ดีอยู่แต่ว่ามัน ขาดเรื่องของอิสระขาดเรื่อง เวลาความเป็นส่วนตัวการจะกำหนดชีวิตตัวเองนะเรา ยากมากเลยเราจะต้องทำงานตามแพทเทิร์นนะตามระบบที่เขาตั้งไว้ เช้าไปก็ทำงานตื่นมาไปทำงานแล้วก็เลิกงานแล้วก็กลับบ้านก็ชีวิตก็เป็นแบบนี้นานมากครับหลายสิบปีนะ ก็เลยอยากจะใช้เปลี่ยนแบบว่าอยากจะหาอะไรทำเป็นของเราเอง
ตอนนี้พี่กบได้ทำเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับธุรกิจอะไรแบบไหนคะ
ทีนี้ มันก็โยงมาที่ว่าพอเราเริ่มหันมาทำงานบางอย่างก็ได้ประสบการณ์มากขึ้นไปเรียนรู้การทำธุรกิจนะการเลือกธุรกิจการอะไรต่างๆแล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมข้อที่หนึ่งพี่กบเชื่อเรื่องนี้มาประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เชื่อว่าโลกต่อไปมันเปลี่ยนมากๆเลย
แล้วการที่เราจะทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยค่ะคือพี่กบใช้วิธีอะไรคะที่ดูเนี่ยค่ะ
ทุกวันนี้ออนไลน์ก็แค่เรามีมือถือแล้วเขาก็พยายามเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมทั้งโค้ชครูอาจารย์ต่างๆที่เขาสอนเรื่องการออนไลน์ส่วนใหญ่นี่พี่กบก็เรียนรู้โดยการเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านการศึกษาข้อมูลต่างๆปัจจุบันนี้ก็ ทุกอย่างเนี่ยฮะก็มี งานที่ทำนะผ่านระบบออนไลน์นะเกิดรายได้จากออนไลน์แล้วก็พี่กบก็มาจอย โดยการองค์ประกอบในการเลือกธุรกิจที่จะมาทำก็ใช้เรียกว่า แนวความคิดหรือทฤษฎีในการเลือกธุรกิจของปรมาจารย์ทางการตลาดชื่อว่าปีเตอร์ดักเกอร์นะพี่กบก็ไปดูว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยกับ หุ้นส่วนอะไรต่างๆต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดอีก7องค์ประกอบ นั่นก็คือมีเรื่องของถ้าเราจะทำไป join กับ partner อะไรต้องดูว่าบริษัทที่เราไปจอยด้วยครับ โอเคไหมนะฮะสินค้าที่เราจะทำการตลาดนะ ผลประโยชน์ตอบแทนให้เราเป็นยังไงบ้าง นะแล้วก็ในเรื่องของแนวโน้มนะครับของการจะทำการตลาดนะแนวโน้มมันเป็นขาขึ้นหรือขาลงแล้วก็ในเรื่องของจังหวะเวลาในเรื่องของทีมในเรื่องของผู้บริหารนะฮะอย่างของที่พี่กบทำอยู่ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังก็คือพี่กบมาจอยกับ doTERRA นะประเทศไทยแต่จริงๆแล้ว doTERRA เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมาแล้ว13 ปีเพิ่งเข้าเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่เมื่อเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเมืองไทยอย่างเป็นทางการพี่กบก็มาจอยตรงนี้ถามว่าบริษัทโอเคไหม
โอ้
doTERRA โอ้โหเปิดมา13 ปีไม่เคยเปลี่ยนแผนการตลาดแล้วผู้บริหารนี่เมนเรียกว่าความตั้งใจของเขาอ่ะเขาตั้งใจที่จะช่วยเหลือนะครับผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งสุขภาพและรายได้ สองก็คือเรื่องของสินค้าเนาะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าน้ำมันหอมระเหยและ product อื่นๆที่ doTERRA มีนะ โอ้โหนะถือว่าเป็นการคัดสรรนะมาจากธรรมชาติจริงๆเลยแล้วก็ใช้ก็ได้ประสิทธิภาพได้ดีมากๆเลยได้ผลเร็วเห็นผลนะฮะไวมากๆแล้วก็มีเรื่องประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพได้ดีมากๆเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็มีนะครับแล้วก็ในเรื่องผลประโยชน์ผลตอบแทนนะแล้วก็ในเรื่องของแนวโน้มนะตอนนี้ผู้คนมีปัญหาเรื่องโควิด ปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยแล้วก็ความไม่ปลอดภัยเรื่องสุขภาพต่างๆเนี่ย ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะมากเลยช่วยปกป้องป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของปัญหาภัยทางพวกโรคภัยต่างๆโควิดอะไรนะตรงนี้เรื่องของสุขภาพนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของ จังหวะเวลานะตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่งเข้ามาไม่นานเนาะก็ตลาดยังกว้างมากเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ทีมนะครับเรามีระบบทีมจัดการให้กับพวกเราทุกคนในการเรียนรู้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์โดยเฉพาะตอนนี้ออนไลน์เป็นส่วนใหญ่เลยนะมีช่องการเรียนผ่านไลน์ Facebook นะฮะแล้วก็มีการใช้ การสอนตัดต่อนะการสร้างคลิปวิดีโอการสร้างคอนเทนต์ต่างๆแล้วเรียนผ่านซูมนะฮะมีกูรูมีคนที่ประสบความสำเร็จมากมายนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่กบแต่ว่าก็อยากจะให้พี่กบนะคะย้ำอีกนิดนึงค่ะว่าการตลาดผลประโยชน์เป็นยังไงบ้างคะดีไหม
ผลประโยชน์ใน doTERRA กำหนดไว้นะฮะเอาข้อง่ายๆเลยครับแค่เรามาจอยตัดสินใจมาร่วมกับ doTERRA เนี่ยแค่เราเริ่มต้นนะวันนี้ถ้าเราอยากสำเร็จจริงๆนะเราก็ต้องตัดสินใจนะฮะ ถามผ่านผู้แนะนำแล้วก็ตัดสินใจเลยก็เริ่มต้นนะก็เป็นการ ช้อปปิ้งสินค้าเข้ามานะสั่งผ่านระบบหรือผ่านผู้แนะนำก็ได้นะครับ ก็เอาสินค้ามาใช้สอยธรรมดามาใช้ในชีวิตประจำวัน และหลังจากนั้นเราก็สามารถทำธุรกิจได้เลย โดยธุรกิจนะถ้าเกิดว่าเรานะครับเขาเรียกว่าเป็น ผู้ เขาเรียกว่าผู้ดูแลเรื่องสุขภาพนะฮะเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพแล้ว เราก็สามารถรับรายได้โดยการที่เราไปแนะนำชักชวนใครก็ตามมาเห็น โอกาสตรงนี้ครับเขาตัดสินใจร่วมงานกับเราและซื้อสินค้าสั่งสินค้าเมื่อไหร่ก็ตามเราได้ผลประโยชน์ด้วยนะครับและไม่พอตรงนั้นนะเพื่อนๆครับเขาไปขยายสาขาต่อไปแนะนำบอกต่อเราได้ด้วยนะครับแล้วลงแบบนี้นะ เกิดผลประโยชน์ที่บริษัทกันผลประโยชน์ไว้ตอบแทนให้เราด้วยอันนี้คือเรามีเขาเรียกว่าเราทุ่มเทลงไปแล้วไม่เสียแรงเปล่าครับเราเสียเวลาเราเสีย ศักยภาพของเราที่เราถ่ายทอดลงไปเราได้ประโยชน์กลับคืนมาซึ่งรายละเอียดนะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากรู้ว่าผลประโยชน์เป็นยังไงนะก็ คลิกติดตามสอบถามผู้แนะนำแล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องรายละเอียดซึ่งคุยตรงนี้มันอาจจะไม่ ชัดเจนมากนะครับท่านจะอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าผลประโยชน์ตอบแทนดีมากๆครับ
โอ้ขอบคุณพี่กบมากๆนะคะที่ได้มาแบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้ประทับใจเยอะมากมายเลยเนาะทั้งออนไลน์ทั้งการตลาดทั้ง
ครับ
ผลประโยชน์นะคะ
ก็ ใครก็ตามที่มองหาโอกาสอยากจะสร้างรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะแล้วก็ดูนะของพี่กบอยู่ในนี้ก็ยังสร้างรายได้ได้ครับเนี่ย
อืมอาชีพทำสวนก็ทำได้
เกิดระบบเนี่ยอย่างเงี้ยผู้ชมครับอันนี้ผมให้ดูนะเนี่ยลูกค้าทักมานะครับ นี่ครับเนี่ยลูกค้าทักมาแบบนี้เลยนะนี่ยังผมยังตอบไม่หมดเลยนี่คือสิ่งที่พี่กบอยากจะบอกว่าการทำตลาดออนไลน์ครับไม่จำเป็นต้องไปเปิดหน้าร้านอีกแล้วไม่จำเป็นต้องเดินทางอีกแล้วครับอยู่บนมือถือล้วนๆเลยเนี่ยคือตัวอย่างนะครับนี่คือยังไม่ตอบยังไม่อ่านนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านที่อยากจะมีรายได้อยากจะสร้างรายได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะขอเพียงแต่ว่าวันนี้ท่านเปิดโอกาสให้ตัวเองเขาบอกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้คือโอกาสนะครับเขาบอกว่าใครไม่
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เปิดโอกาสให้เราไม่เศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองครับ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่กบพารวยของเรานะคะวันนี้โอ้โห
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะถ้ายังไงนะคะก็ติดต่อมาที่ผู้ที่ส่งคลิปหรือแชร์คลิปนี้ไปนะคะหรือไม่ก็คอมเมนต์ในใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับคุณทำได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ